ได้เวลาเฉิดฉายอีกแล้วสินะโคโน่ นายเองก็ถูก buff เหมือนกันใช่ไหมหลังจากโดน nerf ไปหลายเดือน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ข่าวดีมาก พี่โดโดน buff แล้วนะครับ แม่หลังจากที่ผ่านมาแทบจะไม่มีคนใช้ ไปดูรายละเอียดกันว่า patch นี้โดน buff อะไรนะฮะ การปรับปรุง skill ตัวละคร หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ พี่โดเหลือแต่รูป skill นะตัวโดนเอาออกไปแล้ว รอบนี้เรียกได้ว่า buff หนักเลยนะฮะ โคโน่เพิ่มค่าเกราะ แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน ระยะเวลาของโล่ แปด วิ เป็น สิบ วิ cooldown เจ็ดสิบห้า วิ เหลือ หกสิบ วิ อื้อหือ จัดเต็ม แล้วก็มีโอไลออน แคสซี่ สกายเลอร์ คูซานติโน ดิมิที โฮมเมอร์ ด้วยนะครับ ฝั่งเนี้ยจะถูก buff ทั้งหมดเลย ส่วนฝั่งที่โดน nerf จะเป็นทัศยะกับลิงนะครับ ทัศยะ cooldown หกสิบ วิ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สองชาร์จเหลือ หนึ่ง ชาร์จ แต่ reset cooldown หลังจากล้มศัตรูได้ หูอันนี้โดน nerf หนักเท่านึงเลยนะฮะ ส่วนลิง cooldown เก้าสิบ วิ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ในพุ่มไม้ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของพุ่มไม้ สิบห้า วิ เหลือ สิบ วิ อื้อหือ โดนหนักทั้งคู่ แต่ทำไมทัศยะกับลิงโดน nerf ครับเนี่ยมันโกงเหรอ ผมว่าสองตัวนี้ก็ไม่ได้โกงนะ ไอตัวที่ควรพิจารณาจริงๆอ่ะ ไคลอสฮะ ไคลอสเมื่อไหร่จะปรับสักที จี เอ็ม พี่ยิงเกาะชาวบ้านเขาสองนัดแตก แต่ทำไมไม่มีโดน nerf สักทีฮะ แม่ก็ต้องรอดูต่อไปเมื่อไหร่จะถึงจุดจบไคลอสนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือโคโน่ patch นี้โดนปรับหนักจริงๆนะครับ cooldown ลดลงบล็อกความเสียหายได้มากขึ้น ใช้ skill ได้นานขึ้น ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะครับ ว่าเล่นจริงเนี่ยจะกลับมาโกงหรือเปล่านะ จริงๆตัวโคโน่เนี่ยมันเริ่มไม่น่าใช้ตั้งแต่เราไม่สามารถยิงทะลุโดมป้องกันออกมาได้แล้วนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันนะว่า buff มารอบเนี้ยคนจะกลับมาเล่นโคโน่กันเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ มาวันนี้ลงกันที่หอนาฬิกาพาแจ็คกี้มาด้วยนะฮะ มีคนลงกับเราค่อนข้างเยอะ เฮ้ย มาไงเกงเหลือง ลงบ้านเดียวกันซะด้วย ใจเย็นนะ ใจเย็นขอฟาร์มปืนก่อน เฮ้ย เบาๆไอ้สอง ใจคอไม่ค่อยดีลงมาไม่มีปืน และช่วงนี้เกมตึงด้วยไงประเด็น แรงพึ่งลี สวยแจ็คกี้ ยุมหัวมัน ข้างล่างหมดเลย อ้าว ใครมาล้มอย่างงี้ เสร็จโจรดีครับ ขออนุญาตเนียนกินเค้กก่อนละกัน เล่นโคโน่เราต้องเล่นบูบูนะฮะ จะได้ลอง skill นี่เดี๋ยวผมโชว์เลย
และทำลายเลย
ผิดแผน กลางโล่แล้วเขาไม่เข้ามาชาร์จ
Double kill.
หลังไอวอล เฮ้ย ผีกระสือ โอไลออน เป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบเลยนะ บล็อกการโจมตีคนโดดเข้าไปชาร์จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Triple kill.
patch นี้โอไลออนก็โดน buff เหมือนกันนะครับ patch ที่แล้วคือแปลงร่างแล้วเคลื่อนที่ช้ามาก จี เอ็ม ก็เลยปรับให้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะฮะ
Okay.
บนบ้านตัวหนึ่งแจ็คกี้ โถมเลยโถมเลย อาวุธพร้อม อือหือ นี่ เล่นระเบิดซะด้วย เฮ้ย เสียงโดด เสียงโดด เอาดี กันได้ ไปไหนแล้ว ไม่ยิงเจาะโคโน่หน่อยหรอ ได้ยินเสียงนะจ๊ะ จุกไว้ซะด้วยคนนี้ พี่โดขออนุญาตกดดีใจก่อน ยิงได้ นี่ดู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 แจ็คกี้แจ็คกี้เติบใหญ่ ท้าหัวร้อน กดตืบซะงั้น เมื่อกี้ผิดแผนอีกแล้ว กะว่าเขาจะลงมาเจาะ แต่เขาไม่เจาะเขาวิ่ง
และทำลายเลย
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก ชุบเพื่อนเหรอ ไปไหนแล้วอะ นี่ปะ วิ่งโคตรไว ยิงมาดิน้อง วิ อันนี้ก็ยิงแม่นเกิน หัวระเบิด <laughs> กาจะกลางโคโน่สวน ยังไม่ทันได้กลางหัวแตก เนี่ยมันตึงอย่างเงี้ยแหละแรงพึ่งรีมันก็จะตึงๆหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แม่เล่นสมวกปิวอุ้ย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  มานี่ดีเมื่อกี้ทำอะไรไว้ นี่ผมกางโล่ก่อนเลย กางโล่ก่อนที่จะไม่ได้กาง มาดิ อยู่กลางทุ่งเหรออ่าแอบต้นไม้ ลากอย ล้างแค้นเรียบร้อยเฮ้ยแล้วนี่ใคร ล้มหนึ่ง
Dominating.
มีคนอยู่บนหอ
Okay.
เขาน่าจะเพิ่งขึ้นไปชุบเพื่อนนะเพราะว่าตู้เจ๊อยู่ตรงนั้น ต้องดันและ ไม่งั้นชุบกันยาวแน่
ขอของหน่อย
ข้างหน้าเลย เอาดี รู้จักโคโน่สแนปยิงเปล่า ก็พอได้อยู่นะสแนปง่ายกว่าไอวอลนะเพราะว่าโดมป้องกันเรามันใส
Rampage.
มันเห็นศัตรูชัด เฮ้ย ลาก่อยจิระยะรู้จักหรือเปล่า โคโน่ในตำนานกลับมาเฉิดฉายแล้ววันนี้ทุกเกมทั่วประเทศ จริงๆโคโน่เป็นสายป้องกันนะแต่ว่าวันนี้เอามาเล่นซะเป็นสายบูเลย ต้องบูเยอะๆจะได้กด skill ใช้บ่อยๆไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างหน้า
Killing spree.
น้องยิงกับใคร ยิงกับใครไม่รู้ ที่รู้ๆพี่ขอลาดก่อน ของฟรีใครแล้วจะไม่ชอบ วิ เฮ้ยสวยจักกี้มันมามันมา ดึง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 สวยจักกี้ทำดี ทำดีมาก ตึงเหรอเรา
ใช้ skill ค้นหาทำลายเลย
ตึงเหรอเรา ดูด้วยกี่กระบอก
Killing spree.
เอ้าแจ็คกี้ แจ็คกี้หัวแตก
ขอบคุณนะ
พันยาพันยา ใครอีกเนี่ยเฮ้ย ล้อมล้อม มากันเยอะเกิน เพื่อนกันใช่ไหม เพื่อนคนเมื่อกี้ใช่ปะจะมาล้างแค้น
Killing spree.
ไปที่คลังแสง
ไปไปซะไปโดดพร้อมเพื่อนซะสองคนเจอกันหน้าล็อบบี้ คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้ชัดๆเลยจากการ buff รอบนี้ก็คือเรื่องของ cooldown skill นะฮะจะเห็นว่าเราใช้โคโน่ได้บ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับก็มีประโยชน์ในหลายๆสถานการณ์นะโดยเฉพาะตอนที่เราโดนระดมยิงแบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะโคโน่เนี่ยมันสามารถกางป้องกันเพื่อนใกล้ๆได้ด้วยนะครับถ้าเราเล่นเป็นทีมเนี่ยเรากด skill ปุ๊บเพื่อนก็วิ่งเข้ามาหลบได้พร้อมกันอ่ะมันจะดีกว่า ice wall ก็ตรงนี้แหละหรือเราเอาใช้ร่วมกับ ice wall ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับได้ทั้งใช้ ice wall กันกระสุนได้ทั้งโคโน่กันกระสุนนี่แหละข้อดีของโคโน่สายป้องกันนะฮะ แต่ถามว่ามันจะกลับมารุ่งเรืองเหมือนตอนโคโน่มาแรกๆไหมส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะมีทางเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่สามารถยิงทะลุออกมาจากโดมป้องกันได้แล้วนั่นเองนะครับ ใครแว้นรถเนี่ย เด็กแว้นข้างหน้าและตรงนี้มีคน ข้างเสา ข้างเสา เฮ้ย
Killing spree.
ไอพีก็สือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
หัวแตก
Killing spree.
เลย
ขวามีอีกหนึ่ง บนบ้านบนบ้านแอล แม่แต่ละคน ยิงเจ็บๆทั้งนั้น ไปดีกว่าแจ็คกี้วงบีบวงบีบเข้าวงก่อนเจอคนตึงๆไม่อยากเล่นขอบวงเดี๋ยวเราจะเข้าไม่ได้นะฮะอันนี้ที่ผมเล่นอยู่คือ rank Plat นะ แพลตินัมนึกว่า heroic ตึงเกิน คนนี้ปะ นี่แน่วิ่งอย่างนี้ลอยไปดิ เฮ้ย อ้าว แตกคู่ เมื่อกี้ใครยิง หัวแตกรู้จักไหมโคโน่อ่ะหืม สู้ ยิงได้ต้องมีท่าประจำตัวด้วย แล้วเมื่อกี้ใคร มาขับรถ ได้ยินเสียงนะ อืมลวงซา มาไงเราอะ เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นขอบวง
Killing spree.
น่าจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะ คือจังหวะเมื่อกี้ที่กดโคโน่จะเห็นว่ากดปุ๊บโล่ทำงานปั๊บเลยนะครับมันก็สามารถบล็อกการโจมตีได้รวดเร็วทันใจมากๆนี่เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูว่าถ้าเกิดเรากางโล่เนี่ยมันจะกันกระสุนได้สักกี่นัด กันได้เกือบหมดแม็กเลยนะเห็นปะ สกาลูกกระสุนเหลือสิบเอ็ดโล่ถึงจะแตกนะฮะ ก็ได้ประมาณนึงดีกว่าเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดการได้จนเวอร์เกินถ้าเขากดค้างมาหมดแม็กโล่เราก็แตกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็อาศัยจังหวะนั้นตั้ง ice wall ต่อไงก็ยื้อได้อีก บนเขา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แม่มีแต่ยิงเจ็บๆอันนี้ rank Plat นะ ที่เห็นอยู่เนี่ย rank Plat ของจริงไม่ได้ใช้สลิงไม่ได้ใช้ stun rank Plat ก็จะขึ้นไม่ไหวแล้วช่วง re-rank นะฮะ rank ต่ำก็จะตึงๆ
Okay.
แน่ ตอดไม่เลิก กลางโล่รอเลยสแนปยิงไปน้อง มาดิ มาดิ หนีทำไมล่ะ เป็นไงเจอสเต็ปสแนปยิงเข้าไป ใช้ต่อได้เล็กน้อยบางจังหวะ เดี๋ยวเขาต้องวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บแน่นอน อุ๊ยแจ็คกี้เบิกกระสุนหน่อยลูกหมดลูกหมด thank you ครับ เอาเด แลกได้นะใครล้อติดอ่ะ
Killing spree.
บนบ้าน
Wipe out.
หัวแตก ขอญาต สู้ ตัวตำนานกลับมาเฉิดฉาย
ค้นหาและทำลายเลย
มันต้องดีใจสักเล็กน้อยยิงได้เราต้องสู้ นี่พี่กดโล่เลยน้อง ยังไง ยิงเจาะมาดี เจาะมาดีเอ้าไม่ยิงวิ่งหนีเฉย ไปไหนแกไม่รอดแน่สองหนึ่ง อ้าว แจ็คกี้ ไม่นะ แจ็คกี้ฟื้นขึ้นมาก่อน เรากำลังจะสองหนึ่ง พันยาพันยา เจ็บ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  คนนี้ตึง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รอก่อนรอก่อนตึงจัด ไประเบิดไป เข้ามาโดนแน่ ขาขาดอะบอกเลย ไม่เข้าก็โดนวงกินเอาดิ กลางโลสวนไป มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง อ่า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 วิ่งอย่างนั้นวิ่งอย่างนั้นวิ่งอย่างนั้นก็เรียบร้อยดิครับหมดตี <laughs> ขาขาดนะวิ่งลุยดงระเบิดแม่ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปตัวแตก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโคโน่ buff ใหม่ cooldown เร็วขึ้นโล่อยู่ได้นานขึ้นป้องกัน damage ได้มากขึ้นลองแวะมาเล่นกันดูกันละกันนะครับ